บุคลิกภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งอ่าบุคลิกภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หรือว่า personality นะ อ่าเมื่อก่อน ผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเอ๊ะเมื่อประมาณสักสามสิบปีที่แล้วนะเออเธอพูดเหมือนไกลมากนะพูดเหมือนนานมากทีเดียวนะสามสิบปีที่แล้ว ก็เคยเห็นคน แบก ของเครื่องใช้ไฟฟ้า แบกพวกอ่า ก๊อกน้ำ อ่าน้ำดื่มนะที่ไปกรองน้ำเครื่องกรองน้ำดื่มยี่ห้อต่างๆอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อต่างๆ เดินตากแดด ผูกเนคไทใส่สูทนะบางคนใส่สูทด้วย บางคนก็ไม่ใส่สูทแต่ว่าผูกเนคไทแต่งตัวชุดขาวชุดสีฟ้าแต่ว่ามีเนคไท ผูกคอตลอด ผมก็นึกสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันก็ร้อนนะทำไมผูกเนคไทเดินแบกเครื่องกรองน้ำเครื่องใช้ไฟฟ้าตากแดด เพื่อขายเข้าบ้านนี้ออกบ้านนั้นเข้าหมู่บ้านนี้ออกหมู่บ้านนั้น ปีแล้วปีเล่าเห็นเขา ทำอย่างนั้นมานาน แต่พอหลังจากที่ตัวเองไปศึกษา แล้วก็ไปพัฒนา ไปพูดคุยกับผู้รู้เขาก็บอกว่า บุคลิกภาพเนี่ยมันแสดงถึงความ อ่าน่าเชื่อถือ บุคลิกภาพเปรียบเสมือนหน้าต่าง หน้าต่างของหัวใจ เอ่อหน้าต่างของหัวใจเพราะอะไรคนเราบางครั้งเนี่ยมันเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีเงินในกระเป๋ากี่บาท มีเงินกินข้าวไหม พกเงินกี่พันกี่ร้อย แต่เขาดูบุคลิกภาพเขาก็อยากคุยด้วยอยากทักทายอยากปราศัย ตรงกันข้ามถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนในกระเป๋า แต่คุณแต่งตัวแบบมอซอแต่งตัวซ่อมซ้อนะคนเขาก็ไม่อยากจะคุยด้วยเขาก็กลัวนะครับเพราะภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่ออกมานั้นน่ะมันทำให้เกิดความอ่าน่า น่ากลัวอ่าไม่น่าพูดคุยด้วยไม่น่าไว้วางใจนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวบุคลิกภาพนี่นะมันก็ทำให้เวลาเขาเข้าไปคุยกับลูกค้าก็เกิดความศรัทธา เกิดความน่าเชื่อถือเกิดความไว้วางใจอ่า เสร็จแล้วพอเกิดความไว้วางใจก็สามารถที่จะขายเครื่องกรองน้ำเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรต่างๆได้ แล้วก็มีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อไป นี่ก็เป็นข้อแรกนะว่าเออทำไมเขาถึงแต่งกายดี บุคลิกดีถึงมีชัยไปกว่าครึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่าบุคลิกภาพดีการแต่งกายดีเนี่ยมันชวนให้รู้สึกว่าเออเรามีระเบียบวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อตนเองมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ได้เกี่ยวว่าตำแหน่ง ใหญ่ตำแหน่งสูงตำแหน่งเล็กตำแหน่งน้อย อ่ามันอยู่ที่ว่าบุคลิกภาพ ของเรานั่นแหละ การรู้จักกาลเทศะ บางคนไม่รู้จักกาลเทศะ อะไรเหมาะไม่เหมาะอะไรควรไม่ควร เพราะฉะนั้นเขาจะมีแบบแผนไว้ทำไมว่าเออเวลาไปงานศพ ต้องใส่ชุดขาวนะใส่เสื้อขาวนะใส่เสื้อดำนะ อ่าเสื้อสีเทานะ เอ่อทำไมไม่ใส่สีแดงทำไมไม่ใส่สีชมพูทำไมไม่ใส่สีฟ้าสีม่วงอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นแหละคือกาลเทศะ นะครับกาลเทศะ บางครั้งเราก็รู้จักคำว่ากาลเทศะคืออ่าเขาอะไร รู้จักสถานการณ์ รู้จักเหตุการณ์ รู้จักสภาพแวดล้อม ไม่ใช่ว่าเราไปขวางโลก สุดท้ายก็อยู่ในโลกยากนะครับขวางโลกก็อยู่กับโลกยากนะประเด็นที่สาม ประเด็นที่สามคือ อ่าบุคลิกภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนี่ก็คือเรื่องของอ่าความมั่นใจ คือคนใส่เวลาแต่งตัวดีๆเนี่ยไปไหนมาไหนก็สร้างความมั่นใจให้กับตนเองว่าเออ เราก็แต่งตัวดีเนาะ สังเกตได้จากอะไร ก็ สังเกตได้จากนักศึกษาภาคพิเศษภาคพิเศษคือคนที่ทำงานแล้วนะมาเรียนหนังสือตอนทำงานตอนเรียนเขาก็แต่งตัวตามสบายฮะอาจจะเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงานหรือว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยอะไรเงี้ยเนาะบางครั้ง การแต่งกายก็ธรรมดาอยากแต่งอะไรก็แต่งสะดวกสบาย แต่เวลาวันที่จะใกล้รับวันรับวันวันปริญญาเนี่ยรับรับรับปริญญาบัตรเนี่ย ต้องโอ้รู้จักใส่ วันแรกวันหนึ่งวันวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยอาจจะฝึกเนี่ยก็คือแต่งตัวสุภาพไม่เคยใส่คัชชู ผู้หญิงก็ใส่หุ้มส้นนะคัชชู ผู้ชายก็ใส่ ผูกเนคไท นะ ไม่เคยผูกก็ต้องผูกนะครับมันเกิดความมั่นใจเกิดความรู้เออเขาถ่ายรูปออกมาก็สวยรอ แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ป่ะ เพราะเราไม่เคยใส่ในสุดท้ายรองเท้าก็กัดตีนอ่ะกัดเท้านะเออกัดเท้าหาพลาสเตอร์หาอะไรมาใส่มันก็ไม่ไม่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเวลารองเท้ามันกัดตีนกัด เอ่อเท้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นแผลแล้วก็จะแสบ ยิ่งถูกเหงื่อเราถูกความร้อนก็ยิ่งแสบเจ็บนะ อ่าเดินขากระเพกกระเพกแต่ถ้าเราทำจนเป็นนิสัยทำจนเป็นประจำ ความเหมาะสม ความอะไรความมั่นใจเราก็เกิดขึ้น จะทำอะไรก็เกิดความมั่นใจ อยู่ที่ตัวเราแล้วครับว่าเราจะสร้างแบรนด์ให้ตัวเรา บางครั้งเราก็ต้องยอมที่จะ สร้างความมั่นใจ สร้างความแตกต่างสร้างความโดดเด่นสร้างความเป็นอัตลักษณ์ให้กับตนเอง เพราะ คนอื่นไม่สามารถที่จะพูดอะไรให้เราได้ไม่สามารถที่จะบอกอะไรเราได้ทุกอย่างไม่สามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายให้เราได้แต่ตัวเรานี่แหละ สามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายให้ตัวเองได้ ครับสวัสดีครับ คลิปดีมีประโยชน์ก็แชร์นะครับ ก็ช่วยกันแชร์ให้กับลูกๆหลานๆให้กับตัวเอง ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่นะเป็นก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะบางครั้งมันเป็นเรื่องของความเป็นสากลนะเป็นความเป็น universal นะบางครั้ง บางคนอาจจะมองว่าเอออาจารย์บางครั้งก็พูดอีสานบ้างพูดลาวบ้างอะไรวะพูดอีสานพูดลาวนะ หรือว่าเรา mother language นะ อ่าบางครั้งก็พูด แต่จริงๆแล้วคือเราเป็นประเภทแบบคนไทยครับ พูดอะไรก็ได้ ในเมื่อเราทำอะไรได้แล้วเนี่ย เราอินเตอร์แล้วไม่ต้องไปห่วง ไม่ต้องไปกลัวใครว่า จะเป็นอะไร ขออย่างเดียวอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนก็พอแล้วครับ สวัสดีครับ